MMS เปิดตัว Service Delivery ยกระดับการบริการถึงที่ พนักงานที่ผ่านการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบถ้วน บริษัท มาสเตอร์ มอเตอร์ เซอร์วิสเซส ประเทศไทย จำกัด หรือ เอ็ม เอ็ม เอส บ๊อช คาร์ เซอร์วิส แอนด์ ไทร์ ภายใต้กลุ่มธุรกิจ มิลเลนเนียม กรุ๊ป คอร์ปอเรชั่น เอเชีย ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจรสำหรับรถญี่ปุ่นและยุโรปที่หมดระยะการรับประกัน ได้เพิ่มความสะดวกให้แก่ลูกค้าในสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ ด้วย Service Delivery ออกไปดูแลรถลูกค้าให้ถึงที่ กับหลากหลายโปรแกรมการบำรุงรักษาขั้นพื้นฐาน พร้อมบริการตรวจสภาพรถเบื้องต้น พร้อมตอกย้ำความมั่นใจ ด้วยบริการจากพนักงานที่ผ่านการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบทุกคนแล้ว สำหรับผู้ที่สนใจ หากไม่สะดวกเข้ารับบริการที่สาขา ก็สามารถโทรติดต่อได้ที่ หนึ่งสามเก้าหก เอ็ม เอ็ม เอส Car Services ครับ
จริงๆเราก็ตอนนี้จริงๆก็คือมี service เมนูใหม่คือ Delivery นะครับไป service ให้ลูกค้าถึงที่บ้านลูกค้าเลย เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ผมเชื่อว่า ทุกท่านคงทราบอยู่ เรื่องสุขอนามัยของเรา ว่าทุกคนตอนนี้ส่วนหนึ่งลูกค้าเราก็มีการ work from home ในส่วนของ Service Delivery ของเราตอนนี้นะครับก็จริงๆให้เข้ากับสถานการณ์ณตอนนี้ซึ่งก็มีเกี่ยวพวก โรคโควิดเข้ามามีลูกค้าหลายท่านทำงานอยู่ที่บ้าน แล้วก็มีลูกค้าอีกส่วนหนึ่งก็คือไม่ อยากออกจากบ้านมา service ที่สาขาเราเราก็จะมี service เพิ่มขึ้นให้บริการลูกค้าเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันนะฮะก็เราตอนนี้เรามี service ในช่วงของเปลี่ยนแบตเตอรี่กรองแอร์กรองอากาศปัดน้ำฝน แล้วก็จูนแหนบของเราซึ่งเป็นตัวสำหรับ ทำเองได้ที่บ้านนะฮะแล้วก็รวมถึงตรวจเช็ครถทั่วไปให้ลูกค้าเลยโดยที่ลูกค้าไม่ต้อง เหนื่อยขับรถมาที่เราเลยเราไปบริการให้ถึงบ้านเลยตามที่ลูกค้าต้องการครับผม service เมนูตัวนี้ใหม่ขึ้นมาเนี่ยจริงๆเราก็สร้างความมั่นใจลูกค้าซึ่งพนักงานของเราทุกท่านได้ผ่านการฉีดวัคซีนมาครบทุกท่านแล้วนะท่านลูกค้าสามารถไว้วางใจกับทีมงานเราได้เลยและส่วนหนึ่งคือเราอยากจะดูแลทั้งรถและทั้งคนให้กับทางลูกค้ารถเวลาเราไป service เนี่ย ลูกค้ามีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่หรือจะเปลี่ยนกรองอากาศกรองแอร์ปัดน้ำฝน เราคงไม่ทำแค่นั้นเราก็จะไปเช็คสภาพรถทั่วไปให้กับลูกค้าด้วยเพื่อที่ให้ลูกค้ามีความมั่นใจในรถที่อาจจะหนึ่งจอดมานานแล้วก็ไม่ได้ใช้งานมาเลยแล้วก็อยากจะดูแลรถอยู่คนรักสำหรับคนรักรถที่แบบ ไม่ได้ใช้รถแต่อยากจะดูแลรถอยู่เราก็จะมีทีมเราเนี่ยเข้าไปสนับสนุนแล้วก็ให้เป็นที่ปรึกษาให้ได้นะฮะพร้อมกับมีโปรโมชั่นอะไรต่ออะไรของเราเนี่ยจะมีสำหรับลูกค้าอยู่แล้วตรงนี้ครับตอนนี้กระแสลูกลูกค้าเราจริงๆแบบ service เมนูนี้ส่วนหนึ่งที่เราเริ่มก็คือลูกค้าได้ มีการสอบถามมาเยอะมากว่ามี service ตรงนี้ไหมจริงๆแล้วเราก็มี service ให้ลูกค้าอยู่แล้วเบื้องต้นนะแต่อันนี้เราเปิดตัวแบบเป็นทางการเลยปกติลูกค้าประจำเราก็มีบริการตรงนี้ให้อยู่แล้วแต่หลังจากที่ลูกค้ามีสอบถามมาเยอะมากเราก็เลยได้เริ่มบริการตรงนี้เพิ่มขึ้นมาแต่ไม่ใช่กรณีฉุกเฉินอย่างเดียวนะครับเป็นกรณีที่อย่างกล่าวไปแล้วว่า บางครั้งลูกค้ายังไม่อยากออกจากบ้านช่วงนี้ เพื่อดูแลสุขภาพตัวเอง เราก็เข้าไปหาลูกค้าถึงบ้าน โดยที่อย่างที่บอกไปพนักงานเราทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือผ่านการฉีดวัคซีนมาแล้ว และมีการตรวจ swab check อยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็คือเป็นป้ายยืนยันหนึ่งครับว่าทุกคนได้ฉีดตัวนี้มาแล้วครับผม คือตอนนี้เราจริงๆอ่ะในกรุงเทพและต่างจังหวัดเนี่ยมี สิบหก สาขาแล้ว สาขาภูเก็ตเพิ่งเปิดไปเมื่อวันที่ สิบหก ตอนนี้จำนวนสาขาเราในกรุงเทพและต่างจังหวัดมีทั้งหมด สิบหก สาขานะฮะ สาขาภูเก็ตเราเพิ่งเปิดไปเมื่อวันที่ สิบหก ที่ผ่านมานี้นะฮะ ก็แล้วภายในปีนี้เราจะมีเพิ่มสาขาเราอีก สี่ถึงห้า สาขาภายในปีนี้นะฮะ ก็คิดว่าน่าสามารถครอบคลุมลูกค้าได้ ทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดครับผม ในส่วนของบริการ Service Delivery นะฮะ เราก็จะมีบริการหลักๆเลยคือแบตเตอรี่นะฮะ อบโอโซนฆ่าเชื้อ ตัวนี้ผมว่าเหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันมาก เรามีบริการถึงบ้านเลยฆ่าเชื้อภายในรถ แล้วก็ สร้างความมั่นใจให้ทางลูกค้าได้เลยนะ แล้วมีปัดน้ำฝน กรองอากาศกรองแอร์ต่างๆ รวมถึงผลิตภัณฑ์จุนแหนบด้วย มีไว้ให้บริการลูกค้าในส่วนของที่เราไปให้บริการลูกค้าที่บ้านนะฮะ รวมถึงเรามีเช็คสภาพทั่วไป รถยนต์ให้ท่านลูกค้าด้วยครับ เพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจของลูกค้าครับ ช่องทางบริการของเราตอนนี้จริงก็ติดต่อได้ง่ายมากนะครับ แค่โทรมา หนึ่งสามเก้าหก เบอร์เดียวจบครบทุกความต้องการ สามารถเข้ามาจองคิว เข้ามาใช้บริการ หรือโทรมาจอง Delivery เรา หรือจะเป็นปัญหาเกี่ยวรถยนต์ต่างๆ สามารถโทรมาเบอร์เราได้เลยครบ สอบถามโปรโมชั่นก็ได้นะฮะ เบอร์เดียวจบครบทุกความต้องการครับผม ขอบคุณมากครับ